สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่าน วันนี้ช่างซ่อมผ้าจะมา ขวานคอเสื้อตัวนี้ให้กว้างนะคะเนี่ยเป็นเสื้อคอกลมอาการก็คือเวลาใส่แล้วมันติดกระเดือกนะคะไอ้เนี่ยมันติดกระเดือก ลูกค้าก็เลยต้องการมาทำให้มันกว้างนะคะนี่เราก็ขีดไว้คร่าวๆ แล้วลูกค้าก็บอกว่า ทำยังไงก็ได้ให้มันหวานหวานงงไหม อะไรอะที่มันหวานหวานนะคะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยวิธีทำนะคะเราก็จะล้วงแขนข้างหนึ่งนะคะมาใส่ข้างหนึ่ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับไหล่นะคะไหล่ให้ตรงกันนะคะไหล่ของเสื้อเนี่ยเสื้อเดิมเขาเนี่ย ตัวนี้เป็นซกนะคะเป็นซกเดิมเนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะคะเพราะว่ามันแคบไปจะเอามา กุ้นจะเอามาอะไรก็ไม่ได้เนาะเราก็เลยจะ เอาผ้าตัวอื่นมานะคะตัวนี้จะทำเป็นกุ้นหลบนะคะเพราะว่าผ้ามันสีไม่เหมือน ลูกค้าบอกว่าให้ ตัดแล้วพับเย็บ ทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะคะ แต่มาสงสัยตรงที่แบบว่ามาทำคอให้หวานเนี่ยมันทำยังไงเนาะต้องใส่น้ำตาลปะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา ขีดความกลมของคอนะคะว่าเราจะต้องการเท่าไหร่นะคะ คอหลังเราจะลงนิดเดียว เราจะลงนิดเดียวเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรนะคะแต่คอหน้าเราจะลงเยอะ อันนี้ก็คอหน้าก็ลงมาจากอันเดิมประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ พอเราได้คอคร่าวๆแล้วนะคะขีดข้างเดียวจับไหล่ตรงกันแบบนี้นะคะเราก็ตัดเลย ตัดเพื่อเย็บ ตัดออกมาแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ขีดกลางคอหลังไว้ ขีดกลางคอหน้าไว้ เสร็จแล้วเรามาดูนะคะว่ามันกว้างพอใจไหม อันนี้ลูกค้าเป็นคนอ้วนนะคะเป็นคนอ้วนเขาก็จะใส่ก็แบบอึดอัด เช็คดูให้ดีนะคะ เพราะว่าคอมันอาจจะเบี้ยวได้ เช็คแล้วเช็คอีกอ่ะ พูดง่ายๆ ถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องคอเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะคะ ต้องเช็คแล้วเช็คอีก ยิ่งผ้ายืดด้วยยิ่งยากนะคะ พอเราแต่งคอได้แล้วนะคะ เราก็มาหาผ้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นผ้ายืดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผ้ายืด มันคนละเทา ตัดขวางผ้านะคะ ผ้ายืดตัดขวางผ้า ตัดใหญ่ประมาณ1นิ้วนะคะ 1นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็มาเย็บ พอเรามาเย็บนะคะ เรายกคอหลังขึ้นแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ด้านซ้ายมือของเราตัวจริงไม่ใช่ในภาพนะ เนี่ย ก็เลาะไหล่ออกนิดนึงนะคะ เลาะไหล่ออกนิดนึง แล้วไหล่ตัวนี้เขาจะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไร มีเส้นดามเนี่ย เราก็เลาะออกนิดนึงนะคะ ทำไมเขาถึงดามคอเสื้อยืด เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ไหล่มันย้วย ไหล่มันยืดแล้วก็ย้วยไหล่ตกอะไรเงี้ย เขาให้เป็นทรงนะคะ เขาเลยก็ดามแบบนี้นะคะ เลาะออกนิดนึงแบบนี้ แล้วจับชิ้นหลังนะคะ จับชิ้นหลังหงายขึ้นอย่างเงี้ย วางกับ จักรเรา ผ้านี้มันพอเปล่า เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะคะ ว่าผ้ากุ้นพอไหม วิธีการเช็คว่าผ้ากุ้นเรายาวไหม หรือว่าพอไหม เราก็เอามาเช็คแบบนี้นะคะ บอยผ้ากุ้นเราไม่พออันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดใหม่นะคะ พับผ้ากุ้นให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สันทบนะคะ สันทบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บเลยนะคะ วางบนนี้แล้วเราก็เย็บเลย วางลงไปนะคะ วางลงไปบนคอเสื้อ วางแล้วเย็บนะคะ ให้สันทบเนี่ยเหลือมาประมาณ1เซนนะคะ สันทบริมผ้าแล้วเราก็ส่วนที่เหลือเราก็เย็บ เข้าไปคู่กับคอเลยนะคะ เอาสันทบวางให้ริมผ้านะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ เย็บแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกว่ากุ้นหลบนะคะ การกุ้นหลบ มันจะหลบได้ คอเสื้อ แขนกูด หลายอย่างนึกไม่ออกนะคะ เนี่ยเราก็เย็บไปเรื่อยๆ จากบางตัวนะคะ จากบางตัวมันจะเย็บผ้ายืดไม่ได้นะคะ เพื่อนๆต้องดูด้วย ก่อนที่ เราจะรับงานซ่อมเราต้องดูสภาพจักรเราด้วยนะเนี่ย ว่าเย็บงานผ้ายืดได้หรือเปล่า ถ้ามันเย็บไม่ได้แล้วเราเลาะหรือว่าเรา ทำไปเลยอ่ะมันจะมีปัญหานะคะ เดี๋ยวก็จะไม่รู้จะแก้ยังไง ต้องลองเศษผ้าที่เป็นผ้ายืดดูก่อนว่าเย็บได้ไหม ถ้าเย็บไม่ได้ก็เรียกช่างมาตั้งนะคะ มันจะตั้งได้สำหรับให้เราเย็บผ้ายืดได้ด้วย ตรงคอนี่ก็ดึงผ้ากุนนิดหน่อยนะคะ คอหน้า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลือบาน ถ้าเราไม่ดึงผ้ากุนเนี่ย คอจะเหลือบานได้ไม่ออฟนะคะ เสื้อยืดคอจะต้องแนบ คอจะต้องแนบตัวออกตัวนี้หย่อน ถ้ามันเป็นซกเราดึงซก ที่เวลาวิธีการเข้าซกนะคะ ดึงเพื่อให้คอมันกระชับ เขาก็จะตัดซกเนี่ยให้เล็กกว่าตัวเสื้อ 2 นิ้วครึ่งนุ่น ถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากรู้ เรื่องอะไรนะคะ ทักมาได้นะคะ บอกได้นะคะ ยังติดไว้หลายเรื่องอยู่นะ วิธีการทำหมอนรองรีดนะคะ วิธีการทำหมอนรองรีดน่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เก็บเศษได้ที่เราเก็บจากโค้งอ่ะ อันนั้นเอาอันนั้นมายัดนะคะ เก็บไว้เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเย็บหมอนนะคะ แล้วก็วิธียัด วิธีไอ้ยัดหมอนรองรีดเนี่ย มันเหมือนง่ายนะ แต่จริงๆมันใช้เวลายัดอยู่นะเพื่อนๆ ผ้าเป็นถุงๆนะ กี่ถุงกี่ถุงก็ไม่พอนะคะ เนี่ย เราก็เย็บไว้แบบนี้นะคะ เย็บเนี่ย ตอนที่เราเย็บเราวางทางด้านถูกนะคะ แล้วเราก็ เจียนนะคะ เจียนส่วนที่เราเย็บที่มันเลยไปอ่ะ เพราะว่าเวลาถ้าเราไม่เจียนนะคะ เวลาเราตลบไปแบบนี้นะคะ มันจะแลบออกมา เนี่ยมันจะแลบแบบนี้นะ เนี่ย เราก็เจียนให้มันมุบเข้าไป ให้มันเล็กกว่า ผ้ากุ้นที่เราจะตลบไปแบบเนี้ย เจียนแบบนี้นะคะ เจียนทุกครั้ง ถ้าเป็นเสื้อ ถ้าเป็นผ้าธรรมดาที่ไม่ใช่ผ้ายืด เราจะต้องขีบด้วยนะคะ ขีบตรงรอยเย็บเนี่ย ขีบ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  เพื่อให้ผ้ามัน ยืดหยุ่นออกได้เต็มที่ แต่ตัวนี้เป็นผ้ายืดนะคะ ไม่ต้องขีบ ถ้าขีบแล้วมันจะยิ่งยาน ผ้าธรรมดาต้องขีบนะคะ ผ้ายืดไม่ขีบ พอเจียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับนะคะ พับสันทบมาทางด้านผิดนะคะ เนี่ย ไม่ต้องกันปิ้น กันปิ้นก็ได้นะคะ การปิ้นก็คือการปิ้นบนนี้นะคะ บนนี้ ไม่ต้องกันก็ได้ ถ้าไม่ต้องกันเราก็เย็บไปเลย พับลงมาให้สันทบอ่ะ ให้ตัวเสื้อชนนะคะ พับลงมาเนี่ย ให้ตัวเสื้อเนี่ยชนริมนี้พอดีนะคะ ชนริมนี้พอดี ริมล้ำๆเข้าไปนะคะ เนี่ย แล้วเราก็เย็บไป เย็บริมผ้า เย็บริมผ้าแบบนี้นะคะ เนี่ย เย็บริมผ้าแบบนี้ ริมผ้ากุ้นนะคะ ให้มันตกลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าเราพับผ้ากุ้นใหญ่1 เซน ได้รอบคอที่เราเห็นข้างนอกก็จะเป็น1 เซนนะคะ วิธีกุ้นแบบนี้มันจะเห็นออกไปโชว์ข้างนอกนะ เนี่ย โชว์ข้างนอกตัวเสื้อเนี่ยเหมือนเราพับเย็บนั่นแหละ เหมือนเราพับตัวเสื้อแล้วก็พับเย็บนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราเอามาผ้ามากุ้นริมนะคะ เนี่ยถ้าเราไม่เจียนนะคะ เวลาเราพับแบบนี้ มันจะมีเศษผ้าแลบออกมา ไม่ได้นะคะ มันไม่สวย จากตัวนี้ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเย็บเสื้อเชิ้ต แล้วเราก็เอามาเย็บผ้ายืดอ่ะ มันเย็บไม่ได้นะ กระโดดกระโดด เย็บไปเย็บมายังไงไม่รู้มันได้เองนะคะ ไม่ได้ปรับเลยตัวนี้ ซื้อมา 2,700 ใช้ดีมากนะคะ จูกิรุ่นเก่า 2270 ช่างมาเห็นเขาบอกว่า เขาว่าเราว่าซื้อมาทำไม จักรเก่า มันหาอะไรไม่ได้เขาบอก เราก็เลยว่าเราชอบจากเก่านะคะ ของเก่ามันเป็นเหล็กแล้วก็มันมีความแข็งแรง เพื่อนๆเห็นเราทำยีนไหมเราตอกไปบนจักรเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจักรรุ่นใหม่เรามองเหมือนมันเป็นไฟเบอร์หรือเปล่า ที่มันสีขาวๆฟ้าๆสวยๆอ่ะ ก็เลยไม่ชอบจักรรุ่นใหม่นะคะจะชอบซื้อจากมือสองที่เก่าๆยิ่งเก่าแล้วใช้ได้อะยิ่งดีเลยนะชอบ แต่กลัวแต่ว่าจะเจอเรื่องที่มันมีน้ำมันเยิ้มอะไรเงี้ย พวกนั้นมันจะแก้ไม่หายเรื่องน้ำมันเยิ้มอ่ะ พาคุยนะคะเนี่ยก็เย็บมาเรื่อยๆนะคะเย็บริมเนี่ยแล้วพอเรามาพลิกดูข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีได้ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ไม่ได้เปลี่ยนได้เป็นสีเทาก็ได้สีขาวเย็บเลย ตอนจบนี่นะคะตอนจบนี่ก็ เลาะลงไปอีกเมื่อกี้ถ้าเราเลาะน้อยเกินไปก็เลาะลงไปอีกนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาจับเย็บคอ จะต้องมาจับเย็บคออีกนะคะ ให้มันเชื่อมกัน อุ้ยกว้างเลย กว้างเยอะเลย พอเสร็จแล้วเราก็มาเย็บปิดตรงนี้นะคะตรงรอยต่อที่เราเลาะไหล่เนี่ย มันจะเลาะยากไอ้มันจะเย็บยากนิดนึงเพราะว่ามันมีตัวนี้ไง เนี่ยถ้าเป็นปกติไหล่เปล่าๆเนี่ยมันเย็บได้เลยนะง่าย เราก็เลาะออกนิดนึงเพื่อให้เราเย็บได้ง่าย ก็จับมาแบบนี้แล้วค่ะแล้วก็เย็บไหล่เลย ตรงนี้มันเป็นอีหยุอีหยุยอะไรเนี่ย เพราะว่าเราเลาะได้คิ้วของผ้ากุ้นมาไม่หมด แล้วเราไปจับเย็บมันก็เลยทับกัน อีหยุอีหยุยเลย เราก็เปิดเลาะใหม่แต่งใหม่ ถ้ามันยังไม่ได้ ความเรียบความสวยงาม ตรงรอยต่อนะคะ ตรงรอยต่อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันมีไอ้ตัวนี้เราไม่ได้เลาะออกไงจริงๆเราเลาะออกก็ได้นะก่อนทำพอเสร็จแล้วเราก็มาดูนะคะ นี่เสร็จแล้วคอ หวาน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  แค่นี้นะคะ วิธีเปลี่ยนคอกลมครับ ติดกระเดือกให้เป็นคอ กว้างกุ้นนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เพื่อนๆที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ไปแล้วจ้า